ไม่ roam แบบนี้เท่ากับว่า เราจะมีผู้เล่น Egoist ในทีมถึง 2 คน เขาจะแย่งกันเป็น carry อันดับหนึ่งเพราะผมดูท่าแล้วคือเขาจะไม่ยอมกันอย่างแน่นอนอ่ะคือไม่มีใครอยาก roam ถ้าเรามาดูว่าใครเป็นคนกดก่อน คน 5 จะเป็นคนกดก่อนนะแวนจะเป็นคนกดทีหลังเพราะว่าคนที่กดก่อนเนี่ยจะอยู่ข้างบนถ้าเป็นในกรณีแบบเนี้ยคนใน rank เขาจะรู้กันว่าคนที่กดทีหลังจะต้องยอมครับแต่นี่ครับ แวนเขาไม่มีการยอมครับผมนั่นแหละครับ Egoist มันก็ได้ถือกำเนิดแล้วแวนเนี่ยก็ได้พิมพ์กลับมาว่าเอาดีก็คือแบบจะเล่นแบบนี้หรอจะหยิบตัวแบบนี้หรอน่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วเขาก็หยิบมาเป็นวีล่าครับ ผมอาจจะต้องพิมพ์ไปว่า ผมไม่เกี่ยวนะทำไมถึงไม่หยิบ carry กันไป2คน แล้วก็ไปยืนเลน carry 2คนไปเลยทำไมถึงต้องหยิบ mage ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับผมเลยอะในเหตุการณ์เนี้ย ผมไม่ได้เป็นคนไปแย่งเลน carry เขานะแล้วมันกลายเป็นผมที่ซวยเฉยอะผมจะเล่นยากมากๆเพราะว่าผมอาจจะเวล4ช้าผมเชื่อเลยว่า วีล่าคนเนี้ยเขาไม่ได้ออกของ roam อย่างแน่นอนอะอาจจะอยากไล่ผมไป roam หรอ แวนได้พิมพ์มาว่า20ดาวต้องเจอกับอะไรแบบนี้ แวน ถ้าเองยังเป็นแบบนี้อยู่อ่ะเองไม่รู้จักยอมอ่ะเองอ่ะจะเจอแบบนี้ไปเรื่อยๆเพื่อน เพราะงั้นเนี่ยกดทีหลังต้องยอมนะโอ้ผมปวดหัวเลยทุกคนแค่หน้าดาบมันก็ขนาดนี้แล้วอะโอเคไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาดีเกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆผมแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คนสนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทยสามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกมน่าปวดหัวอีกหนึ่งเกมนะครับผมใน rank RoV ช่วงต้นซีซั่นนี้นะครับ แล้วอย่างที่ผมได้ วิเคราะห์ไว้ครับผมวีล่าคนนี้ อะไรวะเนี่ยไม่พูดไม่พอใจไปผูกคอตายอ๋อ เห็นไหม วีล่าคนนี้ เขาจะ ไม่ออกของ roam ครับแล้วก็วิ่งเข้ากลาง แล้วคนที่เล่นยาก มันก็คือผมไง แล้วผมเกี่ยวอะไรด้วยใช่ไหม ผมต้องไม่พอใจอยู่แล้วเว้ย ก็คือไม่ได้ไปแย่ง carry กับไปสองคนนี้เลยแล้วกลายเป็นผมที่แบบ ต้องมาเล่นลำบาก โอเคข้างล่างเนี่ยคือแวนได้ solo queue ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ไม่แจกก็โอเคแล้วอะในเกมแบบนี้นะ โอเคผมต้องพยายามที่จะมาหาเลเวลนะ เฮ้ย นม ไม่น่าจะสี่หรอกทุกคนแต่เล่นเท่าที่เล่นได้นะเล่นเท่าที่ทำได้ครับได้เยน่ามาครับผม แล้วไฟตรงนี้เหมือนจะทรงดีครับทรงดีครับ น่าจะตายนะอย่างเงี้ยค่อยๆยิงเรื่อยๆอึ๊บจึ๊บโอเคสวย แต่ผมอยากได้ค่านะแต่ไม่เป็นไรวิล่าได้ค่าครับวิล่าทำงั้นเลยวิล่าลงไปเลนล่างไม่ต้องมาอยู่เลนกลางไม่เกี่ยว ไปอยู่เลนล่างเลยอยู่กับแวนน่ะ อยู่กับแวนแล้วก็เล่นกับแวนไปดูด เงินดูด EXP แวนนู่น ผมไม่น่าจะสี่ทันมังกรนะ เฮ้ยแต่ว่ามันมีปูให้ผมตีอยู่ซ้ายมือนะแต่ว่า ต้องไปช่วยป่าว่ะทุกคน โอเคป่าเรารอดนะ คนตายไหมตรงนี้ วิล่าฟิกครับ โผล่เข้าไปดิแล้วติปังปัง ผมมีบีมนะผมมีบีมนะ อยู่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เราผลักได้ไม่ติดกำแพงผมนึกว่าแบบ แค่ดาวตกเดียวแบบ skill 2แบบยัดกำแพงเลยเพื่อจะทำ combo skill 1 2ลูกอ่ะอาจจะแรงกว่านี้ครับแต่ว่าคือมันไม่ได้แรงขนาดนั้น เขาเดินล่างนะ ซึ่งผมไม่ได้อยู่ตรงนั้น โอเคเดี๋ยวผมกลับ wave กลางแต่ว่าก็ต้องระวัง เดี๋ยวเซียนนะ มาก่อนเลย โดนบอลผมนะครึ่งหลอดอะ <laughs> เฮ้ยไปมันต้องเล่นแบบเนี้ย มันต้องเล่นตามสถานการณ์นะ คิวไม่ถึงอะทำไงดีอะ เราได้มังกรมานะครับแต่ว่าเสียป่าไปผมว่า ถ้าจบตรงนี้ก็ได้อยู่อะคือไม่ต้องไปไฟต์ต่อแต่ว่า เหล่าอีโก้อีสองคนนั้นคือเขาทำได้นะครับผม วีล่าแวนครับ ฆ่าเตลเซียนมาได้ครับ เดินตามผมว่าพุ่มหน้ามีนะปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บ ไม่มีนะครับ เขาไปไหนกันหมดเนี่ยไอโลมอ่ะนี่ไงอยู่นี่ไงอุ้ยผลักดิ ระยัดไประยัดไปตายแน่นอนอุ้ยได้ฟิกครับผมตรงนั้นมาครับแวนเข้ามาครับได้สจวตมาครับ ผมปล่อยครับผมปล่อย แล้วเพราะว่าผม ไม่ได้เล่นต่อแล้วอ่ะผมออกมาแล้วอ่ะก็ถ้าเล่นต่อก็คือตามนั้นครับผม คงไม่ทำอะไรสุดตัวจนเกินไปนะครับ ทำเท่าที่เราทำได้ ผมว่าไอ้ตรงนั้นอะแค่เราฆ่าได้หนึ่งตัว หรือว่าแค่ทำเขาเจ็บแล้วก็ไล่เขากลับบ้านได้อะคือมันสวยแล้วแหละ เอาได้นะเยน่าถ้าเกิดไม่ได้เดินทางนี้ดิ มีฉลามอยู่ไงครับผมตรงนี้จู่โจม วิ่งไถกลับมาไม่ได้ครับผม โอเค เดินกลับกลางกันแบบ ต้องระวังนิดนึงนะโอเคเรามีบิลโล เดี๋ยวยัดพุ่มให้ครับ เดี๋ยวเซียนแช่แล้วนะ ผมจะพยายามเคลียร์ ไปได้ปะได้ปะ ไม่ได้ครับผม เคลียร์กลางก่อนครับ ข้างล่างป้อมเราไปแล้วครับแน่นอนครับผมเราไม่มีโลมนะที่จะคอย กันป้อมนะครับเขาเดินไปสองคนนะผมติ๊กบอกเพื่อนแล้วอะ แต่เขายังไม่โผล่ไงผมก็ไม่กล้าเดินเดี๋ยวแบบผมโดนดักนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่ละแย่ละทุกคนมันเอาผมจริงมันเอาผมจริง ถ้ามันฉุกเฉินจริงกลางโลได้นะครับ แวนได้ป้อมคืนครับผมเนื่องจากสจวตมาเล่นเลนกลาง เอาเลือดไป เราได้เป็นสจวตมาด้วยนะตรงนี้สวยจัด เจน่าลง ปั๊มลงล่างนะครับ เลนบนอาจจะว่างนะ ผมผลักก่อน ดึงแล้ว วางโล่แล้วสวนมาดิไหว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 เพื่อนไอ้หมด ไอ้หมดสวยงาม โอเคโอเคโอเคถือว่าสวยครับ ตรงเกมเนี่ยไม่ได้เสียเปรียบอะไรมากนะครับผมณตอนนี้นะ หยิบตัวแบบนี้แล้วก็เล่นแบบนี้ครับ ตรงเกมยังไม่ได้เสียเยอะนะครับผม น่าสนใจนะ น่าสนใจ <laughs> ผมไม่กลับแล้วกันนะผมมีเลือดแล้วผม กด Recovery เด้งมาครับข้างบนครับแวนโดนอยู่ครับผม เฮ้ยวีล่าไปโซโล่สจวตมาได้ครับ ต่อข้างบนครับโดน double kill ผมรับบนก็ได้นะถ้าแบบนี้ไม่จับซักตัวครับแวนมีบทนะผมสัตว์นี้ จับแล้วโอเมนบอก มัน ulti จับใคร มีการสอบปากคำครับผม <laughs>
ป้อมเลนกลางของเราถูก
ulti อะไรได้ไหมล่ะวีล่าเอ็งจะไปงกทำไมก็ใช้ไปเถอะ ulti cooldown ไวกว่าเยอะ ไวกว่าผมเนี่ย ผมต้องออกไอ้นี่ว่ะต้องออกตัดเลือดว่ะจริงๆผมไม่อยากออกตัดเลือดอะผมอยากออกแบบ item ที่ทำให้ผมแบบ เล่นได้เก่งขึ้นอย่างเช่นคาถา slow อะไรพวกเนี้ย แต่ว่า ผมต้องออก item sup ทีมอะ ต้องมีตัดเลือดอะเกมนี้นะ เอาวีล่าซื้อ skill ทั้งหมดแล้วครับผมแล้วเราตรงนี้เราจะชนะ fight ไปด้วยกันเพื่อนไป ไอแวน ไม่ไหวก็ถอยออกมาแค่นั้นแหละ ตีครับเคลียร์คลิป โดนสจวตไปด้วยนะครับตรงนี้ ผลักกำแพงไว้ มีรูนนะมีรูนจะขึ้นนะครับ รูนอะไรเรามาลุ้นกันดีกว่า เฮ้ยรูนเลือดนะรูนเลือดนะ ผมเก็บก็ได้ ในเมื่อไม่มีคนเก็บผมเก็บเอง ลุกไปแล้วตรงนี้สวย บอล จับแล้วผมไม่มีอันติแวน โบนมาว่ะโบนมาว่ะโบนมาว่ะเออ อุ้ย เสียดายทุกคนผมไม่มีอันติถ้ามีอันติผมว่าตรงนี้เราน่าจะชนะไฟนะ อ้าวเฮ้ยอะไรอะมาดิสวนดิ แล้วสวนไงแล้วสวนไงมาดิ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 เดลเซียน ก็ต้องผมสวนไปนะอยู่คนเดียวอะ ก็พอจะมีเหมือนกันเอาพงเอาเพอะ ข้างบนครับ ผมโฟกัสตรงกลางก่อนเว้ย ยูโรว่ะ ออกเป็นดูดเลือดเล็กมาก่อนนะ เฮ้ยแล้วจุ๊บจุ๊บเข้าไปครับตรงนี้ ไม่ตายครับผม damage ไม่พอนะ บอล skill หนึ่งผมลอยไปไม่ถึงอะดิ ต่อเลือดต่อเลือดต่อเลือด แวนอ๋อโอเค แวนเราไปตีได้ทุกคนแต่ว่ามันสามารถตีป้อมกลางได้นะถ้าเอาจริงอ่ะ นี่นะ อุ้ยกูโดนล้างแล้วฟิกสวนเลย โอ้ช็อตนี้คือเขาทำดีนะคือต้องให้เขาอะ แวน ยืนประจันหน้าอยู่ครับ แล้ว double kill ครับผม นี่หรือ อีโก้ ของตัวผู้เล่นคนนี้ ปุ้มปุ้มปุ้ม หมดแล้วเด้ ถอยเพื่อน ไม่มีบูด้วยนะ ผมว่าถ้าเกิดเรารวมตัวกัน5 คนเราสู้ได้ป่ะ เรามี ulti ของ Dirak อะที่สามารถแบบ กันการโจมตีของโบนแล้วก็สจวตได้ ไปแล้วครับผมวีล่าครับ โอ้แย่ละผมตามมาทำไมวะเนี่ย ผมตามมาทำไมวะเนี่ย ผลักออกไปก่อนครับ พลิกมาผมสวนโอ้เดี๋ยวผมไม่รอดอะดิ โอ้โหตามมาขนาดนี้ผมก็ตายเหอะถ้าเกิดผมเป็นคาทาซาโลผมว่าผมรอดว่ะ แต่ว่าอีโก้ผมมันยังไม่พอไงผมยังแบบ for team อยู่อะไม่มีผมเนี่ย team fight ตูจะสู้ไม่ได้นะเพราะว่าผมเนี่ยเป็น CC หนึ่งเดียวของทีมเลยนะคือวีล่าเนี่ยก็มี CC แต่ว่ามันไม่ได้หนาแล้วผมอะก็ผมเนี่ยมันมี CC แล้วก็มี damage ครับแล้วก็ยังสามารถการ damage ให้กับทีมได้ด้วยนะ เราต้องเคลียร์รถตัวนี้โอ้แล้วผมโดนแช่โอ้ ผมยังรอดอยู่ว่ะ แต่ creep ไมเวฟอะเรายังมี mana อยู่อะ ไม่น่าจะโดนทีเดียวตายปะ เฮ้ยโอ้มันยัดว่ะโอ้ตายอะดิ ฝืนไปหน่อยนะช็อตเนี้ยผมว่า โดน เอาหน่อยว่า สองผู้เล่นอีโก้ของทีม คนหนึ่งจะเป็น carry อันดับหนึ่ง คนหนึ่งจะเป็น mage อันดับหนึ่งอย่างนั้นนะ ไม่เขาจะเป็น carry อันดับหนึ่งกันทั้งคู่แหละแต่ว่า มัน คงคิดว่า ไอ้วิล่าเนี่ยน่าจะกด carry ไปอีกตัวคงคิดว่าแบบตัวเองน่าจะเล่นลำบากว่ะเพราะงั้นเนี่ยคือกดวีล่าหรือว่า กด mage อะมาเล่นอีกตัวหนึ่งเลยดีกว่าน่าจะเล่นง่ายกว่าอะไรประมาณนี้ปะ ไม่รู้นะเราก็ไม่อาจรู้ได้ครับสำหรับความคิดของผู้เล่นแบบนี้ ฝั่งนู้นเนี่ยเขาเอา dark อย่างแน่นอนนะครับผมเห็นปะ ฝั่งเราก็เกี่ยมังกรครับก็เป็นการ trade object เนาะ เขาโซนไว้แล้วอ่ะเราก็ไม่ควรเดินเข้าไปนะเฮ้ย ผมผลักให้แล้วผมผลักสองไงแล้วแวนอยู่ข้างในครับผมตรงนี้ ไหวไหวไหวเพื่อนไหวสู้ไป อ้าว เอ้ยผมว่าแบบนี้เราชนะได้นะผมยังไม่ได้กลางอติเลยอ่ะ แบบนี้เราเอ็นได้แล้วเนี่ย ผมแค่รอ ผลักสจวตแต่ผลักไอ้นี่ก่อนแล้วกันไอ้นี่จะเข้ามาก็โดนตายเรียบร้อย ตายเหอะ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  สวยงาม เหลือแค่สจวตครับเหลือแค่สจวตครับอ้าวแล้วมันจะชนะแบบนี้ใช่ไหมผมวางอติเลยครับผมสจวตทำอะไรไม่ได้ครับหัดซ้ายต่อหัดขวาต่อครับผม เฮ้ย แล้วชนะว่ะ <laughs> หรือว่าความลับในการเล่นแรงไทยตอนนี้คือต้องอีโก้เหรอ ต้องแย่งตำแหน่งกันเหรอ แบบนี้ปะ มันถึงจะชนะมันถึงจะชนะได้อะ เหนื่อยอะทุกคนเหนื่อยใจว่ะเจออะไรแบบนี้ถ้ามันแพ้มันจะเป็น อีกภาพหนึ่งนะถ้าแพ้มันจะแบบ เฮ้ยทำไมต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ว่า ชนะมันก็จะแบบรู้สึกโล่งใจอ่ะว่าแบบ ไม่แพ้ก็ดีแล้วนะครับ <laughs> ใช่ครับผม ไม่แพ้ก็ดีแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดในเกมนี้นะทุกคนก็ดูเอาตามเกมเลยอะ มันก็เป็นเกมที่มั่วๆเกมหนึ่งอะตำแหน่งก็มั่วคือหยิบตัวมาก็มาเล่นแบบแย่งๆกันแล้วอะแต่คือฝั่งนู้นอะ ผมว่าเขาเล่นพลาดเองมากกว่า ผมว่าฝั่งนู้นนะคือเล่นพลาดเองมากกว่าทั้งที่ฮีโร่อะคือเขาดีกว่านะ ถ้าเกิดเขาเล่นกันเป็นทีมมากมากกว่าเนี้ยแต่กลายเป็นว่าทีมผมเหมือนจะแบบ skill play น่าจะดีกว่าปะมันมีช็อตแบบเอา play กันอะ มันก็เลยแบบ เก็บคนหลงของฝั่งตรงข้ามได้อะไรแบบนี้ปะ ผมว่าปัจจัยในการชนะมันน่าจะแบบนี้นะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วย หรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามไปกันด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับ ลิงก์ก็อยู่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ หรือว่าจะกด Super Thanks เข้ามาก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ